จั่นเจาในวัย 62 ปีค่ะ เปิดภาพจั่นเจาในซีรีส์เป่าบุญจินในวัย 62 ปี ก็ต้องบอกว่ายังคงหน้าตาดีเหมือนเดิมค่ะ ลาวงการไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะสำหรับนักแสดงคนดังอย่างจั่นเจาในซีรีส์เป่าบุญจินค่ะ อย่างเหอเจียจิ้ง กับล่าสุดเขาอยู่ในวัย 62 ปี วันนี้เนี่ยเราก็เก็บภาพมาฝากกันด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเข้าสู่วัยเลข 6 กันแล้วเนี่ย แต่อายุไม่สามารถทำลายความหล่อเขาได้เลย โดยเจ้าตัวบอกว่าในทุกๆเช้าเนี่ยเขาก็จะดื่มน้ำธัญพืชนะคะ ทานผักผลไม้แล้วก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือการออกกำลังกาย ช่วยให้รูปร่างดีอยู่เสมอ นี่ก็เป็นเคล็ดลับการดูแลตัวเองที่ต้องขอชื่นชมเลยละค่ะ ยังไงก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ